วันนี้แกงปลาดุก ใส่ผักยี่หร่าค่ะ เมนูสู้อากาศร้อนค่ะ อากาศร้อนมากๆค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงป้าบัว ใส่รวมกันหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าทำปลาดุกให้ชิ้นใหญ่มาก ก็เลยต้องใส่น้ำ เยอะหน่อยให้ปลาดุกมันสุกค่ะ แล้วก็แบบ ให้ เครื่องแกงเครื่องปรุงเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะเนี่ยค่ะ แกงเผ็ดปลาดุกเนาะเนี่ยค่ะ ใส่แต่ยี่หร่านะคะ ไม่ได้ใส่พริกไทยสด ไม่ได้ใส่กระชายค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่เป้งๆค่ะ ชิ้นใหญ่มากๆ คือต้องเคี่ยวค่ะ เพราะว่าปลาดุกชิ้นใหญ่มากๆ ปลาดุกชิ้นใหญ่มากๆค่ะ <coughs> โอ้ยร้อนมาก เพื่อนๆจ๋า ร้อนจริงๆพี่น้องจ๋าร้อนมากเอาชิมก่อนค่ะ ใส่นะ <coughs> ใส่น้ำแล้วก็เคี่ยวเนาะให้ปลาดุกสุก คลุกคลิกค่ะ น้ำคลุกคลิก <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย คอแห้งคันคอ เนื้อปลาดุกสุกหรือยัง โอ้สุกแล้ว สุกแล้วก็ใส่ ยี่หร่าค่ะ ยี่หร่าก็อู้ยสลบสลายเนาะความร้อนสลบสลายค่ะ ป้าไปเก็บมาตะกี้นี้ พอละค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊ส มียี่หร่าแล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยค่ะ เราจะไม่คนนะคะ อุ้ยร้อนเนี่ยค่ะ แม่ค้าก็ <laughs> ชิ้นใหญ่มากเขาถามว่าจะทำเอาไปทำอะไรกินบอกเอาไป แกงเผ็ดใบยี่หร่าทำให้ชิ้นเป้งๆเลยค่ะสับโป๊กโป๊กแม่ค้าสับให้โป๊กโป๊กโป๊ก นี่ ชิ้นใหญ่มากๆ เป็นปลาดุกอุยค่ะ ปลาดุกอุยเราไม่ได้แช่เย็นเนาะก็ สุกง่ายอยู่หรอก เนื้อก็หวานค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เมนู สู้กับอากาศร้อนค่ะ แกงเผ็ดผัดเผ็ดปลาดุก แกงเผ็ดปลาดุกใส่ใบยี่หร่าค่ะนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ ร้อนมากๆค่ะ